ประกัน ห้า ปีใครก็เขียนได้ครับ แต่ปีที่ สี่ เขาไม่อยู่แล้ว ไม่ได้ทำธุรกิจนี้แล้ว คือเขามีแผนก after sale ถ้าเราทำมา ห้า ไซต์ สิบ ไซต์ ปีนหลังคาอยู่ลูกค้าหลังที่ หนึ่ง โทรมาได้ครับ แต่ถ้าทำเป็นร้อยอย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้วนะครับ จะเอาเวลาที่ไหนไป คุณต้องแยกแผนกสำคัญเลย ซึ่งบริษัทใหญ่ๆเนี่ยตรงเนี้ยเขามีพร้อมให้ครับ เพราะฉะนั้นเราดูยังไงผมแนะนำอย่างนี้ครับ ความมั่นคงของบริษัทนั้นๆครับ ผมไม่ได้หมายความว่าเปิดมานานที่สุดจะดี เพิ่งเปิดจะไม่ดี แต่อย่างน้อยมันก็เป็นการเหมือนจะการันตีอะไรได้บ้างว่าเขาอยู่มานาน มันสำคัญยังไง ประกัน ห้า ปีใครก็เขียนได้ครับ แต่ปีที่ สี่ เขาไม่อยู่แล้ว ไม่ได้ทำธุรกิจนี้แล้ว อันเนี้ยเท่ากับรับประกันเท่าไหร่หรือถูกเท่าไหร่ก็ไม่มีค่าเลยนะครับ ตอนนี้ด้วยข้อมูลบริษัทมันค่อนข้างเปิดเผย จะเห็นเลยครับ ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ เปิดมาแล้วกี่ปีกำไรขาดทุนยังไง มันแอบเฉลยไปถึงข้อหนึ่งด้วยนะครับ ที่บอกประสบการณ์ทำงาน สามร้อย ไซต์ ห้าร้อย ไซต์ แต่ปีที่แล้วยอดขาย ห้าแสน เป็นไปไม่ได้ครับ อันเนี้ยหลอกแน่นอน เพราะนั้นนี่ก็เป็นอีกทริคดีๆ ในการเช็คความมั่นคงของบริษัทติดตั้งโซล่าครับ